สวัสดีครับผม สบายสบายสไตล์เรานะครับ วิหารหลวงหลวงพ่อศิลาแลงอายุกว่า สามร้อย ปี แล้วมีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์กลางวิหารด้วยนะเข้าไปดูกัน วัด วัดบางแพรกนะ มาครั้งแรกเหมือนกัน มีโอกาสได้มาครับผม เราขอเข้าไปไหว้ หลวงพ่อศิลาแลง โอ้ย โหดู สามร้อย ดูพระ สามร้อย อ๋อนี่คือน้ำมนต์เหรอ เพื่อนๆ โอ้น้ำมนต์ สาธุเพื่อนๆ หลวงพ่อศิลาแลงนะ มีโอกาสได้มากราบนะครับ พาเพื่อนๆดูหน่อยไม่รู้ว่า จะได้มาหรือเปล่า นี่วัดบางแพรกนะ แถวนนทบุรี บางใหญ่ครับผม โอเค เดี๋ยวเรากราบกัน อธิษฐานนะฮะ ตั้งใจ ต่อก็ไม่รู้ว่า จะได้มาอีกเมื่อไหร่นะ มีโอกาสได้มาก็มาไหว้เผื่อเพื่อนๆนะผม ต่อเชื่อว่าทุกอย่างมันไม่บังเอิญหรอกที่เราได้มาวันนี้นะครับ สาธุ ขอบคุณพี่มากที่ชวนมาวัดนี้นะครับ มาช่วยเขาตีฉาบก็เลยได้มาไหว้ที่วัดนี้